สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ มิเตอร์ดิจิตอลนะครับอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่น่าใช้เหมือนกัน จะเป็นรุ่นนี้นะครับ habotest ht206d ฟังก์ชันก็จะมาครบนะครับตัวนี้ วัดได้ทั้งแอมป์ AC และ DC มีโวลต์ AC DC นะครับนี่ตัวนี้ ฟังก์ชันจะครบนะครับแล้วเวลาวัด ก็จะมีไฟ สถานะเป็นสีให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองจิ้มให้ดูตรงนี้ อันนี้เราวัดไฟ220นะครับไฟบ้านนะครับจะมีไฟขึ้นนะครับนี่ อาจจะมองกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ให้สังเกตความแตกต่าง เห็นไหมครับจะมีไฟสีส้มๆ เวลาที่เราวัดไฟวัดกระแส เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับพอดีมันรวมตรงนี้ อาจจะมองไม่ชัดนะครับเป็นตอนกลางวันจะมีไฟสถานไฟในกรอบเนี่ย ถ้ามีไฟ ก็จะมีวัด ได้ทั้ง พวกเฮิร์ตแล้วก็จะเป็น วัดค่าปลานะครับ ช่างแอร์นะครับมีไว้วัดค่าปลาซิเตอร์เวลาซ่อมนะครับนี่ก็มีฟังก์ชันครบนะครับวัดความต้านทานวัดไดโอด วัดองศาก็ได้นะครับอุณหภูมิแล้วยังมีฟังก์ชัน NCV นะครับ NCV กดตัวนี้ ค้างตรงนี้ เอาไว้เช็คว่านี่นะครับมีเสียงร้อง เนี่ยฟังก์ชัน NCV นะครับเช็คว่ามีไฟมาในสายเส้นนี้หรือเปล่า แล้วก็จะมีไฟฉายอยู่ข้างบนนะครับ ปุ่มเปิด ผมจำปุ่มเปิดไม่ได้นะครับแต่เคยเปิดอยู่ เปิดไฟฉาย ต้องหาปุ่มเปิดเอาผมยัง ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับส่วนใหญ่จะใช้ไฟฉายแทน ก็จะครบนะครับฟังก์ชันเพื่อนๆคนไหนหาอยู่ นะครับ น้ำหนักตัวก็เบาบางกระทัดรัดนะครับหน้าพกมีกระเป๋าหนังมาให้ ไม่ใช่กระเป๋าหนังเป็นกระเป๋าผ้านะครับแบบ หรูหราอยู่นะครับ ก็หนาดีใช้ได้นะครับหาอยู่ราคาเบาๆเพื่อนๆก็ลองหามาใช้กันดูนะครับแนะนำอีกรุ่นช่างไฟช่างแอร์ควรมีติดไว้นะครับช่างอิเล็กทรอนิกส์ ครับ